ครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้มาตามในทางเลขร่วมน้อยเลขจอน้อยพอลลี่ได้นะครับ ว่ามีผลงานบอนะครับก็ลองติดตามกันด้วยเก่า
บอกนำนำเนี่ยบอกซุงวดซุงวด บอกว่าอย่าลืมเด้อลาวพัฒนา แต่ว่าสิมีผู้ลืมบ่บุบ่ได้ยินบ่ได้ยินทักเข้ามา
อืมนะครับ
แต่ว่าก็บอกว่ามันออกมันออกดีเกือบทุกงวดพู้นละหาเบิ่งของหมู่บ้านนี่ครับวันที่แปดครับ
ชุดร่วมเนาะ
ครับ อันนี้บอกอยู่ว่าย้านจำบ่ได้ก็เลยเขียนเป็นลาวพัฒนาลงให้นำครับ
ครับก็ไปเข้าสามศูนย์ของเราพัฒนานะครับเนาะ
ครับครับ
กับสิบหกนะครับ เขาสองอย่างนะครับ
สิบหกนี่เข้าสองหม้องครับ
สองหม่องก็จะประมาณ
ครับครับ
อืมสิบหกเขาสองหม่องนี่ตัวได้เนี่ยล่ะพอพอลี่มีเขาอย่าง
ของไอ้อิหยังบุเพิ่นไปหาเอาแต่ว่าเขาสองหม้อง
เด้เอาเอามาเบิ่งด้วยอันชุดจอเขามีว่าเขาวะ
จอเรา
บ่มีจ้ะ
เดี๋ยวๆๆเอามาใส่วันที่ใดวันที่ใดก่อน
วันวันที่แปด
วันที่แปดแปดคือบ่ใส่วันที่ก็มี วันที่แปด
อืมเรื่อง
แป๊บหนึ่งนะครับ
เออเบิ่งเนาะ
ของวันที่แปดครับ
อืมโอ้มีแต่อันเปิดจับให้เนาะเจ็ดแปดแล้วนะครับเนาะ
ครับเพิ่นจับให้ครับ
อืมเอานะครับแสดงว่าชุดจอเฮาบ่ได้เข้าเนาะมีแต่ชุดบ่ได้จับให้
ครับ
แต่ว่าชุดร่วมไปเข้าสองอันเนาะ
เบิ่ง ครับ
ชุดร่วมเข้าสองตำแหน่งนะครับ อืมก็ถือว่าเดินดีอยู่นะชุดร่วมคือเก่านะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปปรับปรุงไปนะครับเดี๋ยวพอลี่กำลังหาที่ให้มันเก่าดีคือเก่าแต่ว่าชุดเนี่ยก็พยายามอย่าพลาดชุดร่วมก่อนเนาะพอลี่เนาะ
ครับ เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวอย่าฝากโชว์อืมนะครับพอลี่โชว์ไว้เลยเอามันบ่ได้เวลานะครับ
มันปากกามันนั่นปากกาหมดพอดีบ่ทันได้ไปนั่นเลยเอา
อืม ใส่หน่อยเด้อ
ของน้อยๆมาเขียนนำก็บ่น้อยปานใดดอกก็มองเห็นอยู่ดอก ชัดเจนดี เพราะว่าเขียนตัวใหญ่อยู่ก็อยากบอกเรื่องไอ้ลาวพัฒนานี่ส่วนมากคันมื้อใดมี มีลาวพัฒนานี่ของอันรวมน้อยนี่มันสิไปเข้ามันมาเข้ารวมน้อย แต่ว่ามื้อนี้ลาวสตาร์คิดว่า มันเป็นของไอ้ลาวพัฒนามามาเข้านำมื้อนี้แสดงว่า มื้อนี้อาจสิแม่นลาวสตาร์อาจสิเป็น30นี่ก็ได้ มันอาจสิออกมาออกซ้ำ
นะโชว์กันเลยอ่ะ
เอาครับ เป็นอยากให้เบิ่งเลยเนาะ
อืมอืม
เอาวันที่เก้าเด้อครับเด้อปากข้องปากกาสิน้อยน้อยหนึ่งอันนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเขียนตัวใหญ่อยู่ครับ
ของร้านไม่ตุ้ยเจ้า นี่ตัวไหนเนี่ย
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดหกสามศูนย์เก้าจับคู่ให้ศูนย์หกเก้าสามสามศูนย์หกเก้าพิเศษปกติ VIP ห้าหนึ่งสี่เจ็ดจับคู่ให้สี่ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามเด้อค่ะ
อืมตามนี้เนาะนะครับชัดเจนในตัวเลขเด้อนะครับ
ครับ
เอาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเลขเขาดีเด้อนะครับเจ้าชุดร่วมเนาะเขาสมือเส้นรุดเนาะ
ชุดรวมนี่เข้าซุมื้อครับ
อืมนะครับก็มีตัวเขาประตูเขาเขาก็เรียกเอา
ครับ
มักตัวใดกาที่มีโชคเนาะนะครับเอาก็มาเบิ่งชุดเจาะทีหนึงนะครับว่าเป็นได้สิแก้ขึ้นในเที่ยววะ <laughs> ต้องเล่ากันนะครับ
ชุดจอนี่ยามใดก็เข้าตั้งแต่อั่นเลขเด่นเลขเด่นอยู่บ่เซา
อืม เอานะครับก็จะมีชุดนะนะครับ ชุดลาสตาร์เนาะศูนย์แปดศูนย์นะครับจ้าไปศูนย์สองแปดแปดสองแปดสองศูนย์นะครับ แล้วก็มีเดนแปดด้วยนะครับ อืมบาทนี้นะครับ ชุดเฉพาะกิจนะครับ มีหกเจ็ดห้าเด่นห้านะครับหกเก้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าเก้านะครับเก้าห้านะครับชุดกาชาตินะครับสองหกศูนย์เด่นหกหกแปดสองหกหกหกแล้วก็หกเก้านะครับเดี๋ยวเป็นชุดลาสตาร์เฉพาะกิจกาชาติเนาะพอดีเนาะ
ครับผม
อ่ะมาเบิ่งวันนี้มาเบิ่งชุดยอดนิยมพอลี่นะครับ
มีมีจับบ่ถูกอะนะว่าเว้าเรื่องมีอยู่มันจับบ่ถูกเลยบ่ได้เอามาลงให้
อืม ครับผม อ่ะตามนี้เอาไปตัวอย่างก่อน
ชุดยอดนิยมชุดไอ้พิเศษปกติ
เนาะ
VIP ครับ
ชุดพิเศษห้าหกห้าจับคู่เก้าห้าห้าหนึ่งเก้าสี่หกหนึ่งเล่นห้าปกติสี่เจ็ดศูนย์จับคู่สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด่นเจ็ด VIP แปดแปดหนึ่งจับคู่ห้าเจ็ดสามหนึ่งสามแปดแปดเจ็ดเด่นแปดเด้อค่ะ
อ่ะตามนี้ได้นะครับพี่น้อง FC นะครับก็ไม่ได้พลาดโอกาสของพอลี่เนาะชุดรวมนะครับ วันนี้อาจจะแก้มือได้เลยนะครับวันนี้อ่ะตามนี้ครับ
กะว่าสิแก้มืองวดนี้ล่ะ
อืมมีเขาไม่รู้เป็นธรรมดาเนาะแต่ว่าชุดร่วมเขาจนนี้ไว้ใจได้นะครับเราพยายามคัดเอา
แต่ว่ามักแต่ลาวล่ะมันมันเข้าดีเว้ย
อืมคือว่าอันชุดล่างเขากับเขาสามศูนย์กันดีกว่า
เข้า30ครับ
อืมชุดล่างเขาสามศูนย์นะครับเนาะแต่ก็มีทั้งชุดซึ่งชุดไอ้ร่วมกับมีสามศูนย์นะครับ ตรงกัน อืมเราก็สามารถเอามาเทียบใส่กันได้กันเนาะเทียบรถการซื้อโลกเนาะนะครับ
ไอ้ลาวสตาร์งวดนี้ฝากไว้สองคู่คันมักคันมักให้เพิ่นเลือกให้ คือมี30กับ09ครับ
อืม ครับผมตามนี้เนาะลาสตาร์เนาะครับเนาะ
ครับ 30 กับ 09
เดี๋ยวก็ดีดีมื้อนี้
เนี่ยจ้า
อืมเดี๋ยวแท่งอยู่นะครับหาเก็บเห็ดตัวแล้ว
อ๋อฮ้อนปานเป็นลมในป่า
ศูนย์ 09ก็ขวัญใส่ดอกแฮ่งบ่อยากเว้าขวัญใส่
อืม
อันของอันนั่นเพิ่นบ่ถูกของอันอิหยังเกาะ
อ่ะแก้มือกันไหมเนาะครับเนาะมันจะมีมือของเฮาน่ะนะครับ ตัวชุดร่วมนี่ไว้ใจได้ คัดไว้ดีๆนี่จะได้ตรงกับของเฮาชุดร่วมนะครับในใจเฮาบ่
ชุดรวมนี่เข้าดีมาตลอดครับ ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เสียผลงาน
รุด รุดตั้งแต่รุดโดนแล้วเนาะ
ครับ
อืม FC หลายท่านก็
เพิ่นมากกันเขาเจ้ามักชุดรวมเนาะ
อืม
ยายนั่นโทรมาแต่เฮ็ดรวม
ชุดร่วมมันดีเด้สามารถเข้าหลายอย่างนะครับบ่
อืม เพราะว่าเพิ่นเอาไปจับเองเพิ่นน่ะ
อืมครับผมอ่ะพอลี่โชว์ชุดร่วมไหมครับ อืมตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสเด้อนะครับอ่าตามนี้นะครับ
อะไร
จุดร่วมเขาดีเนาะเออ
ชุดนี้แหละครับ ยังมาตลอดอยู่
ครับผมเอานะครับลงชุดเจาะเขาเรียกว่าไงลาสตาอืม
ลาวสตาร์ครับ
ลาสตานะครับแคปหน้าจอไว้ครับจะได้เห็นทุกตัวเลยนะครับ ตัวแดงน้อยสามารถจับเองได้เด้อนะครับ ตัวแดงน้อยๆเนี่ยหกตัวเลยเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เอาบัตรชุดพิเศษนะครับยอดนิยมนะครับ
พิเศษปกติ VIP เป็นชุดยอดนิยมครับ
อ่าขอ ถ้าเขาว่าห้างโดนได้งวดเป็นห้างโดนเนาะเอาเดี๋ยวพอดีพยายามปรับสูตรให้นะครับช่วงนั้น
ครับครับ มันมีแต่เราจับบ่ได้แหมกำลังคุมมันอยู่เดี๋ยวนี้
อืม อืมอืมนะครับอ่าจบๆกันมาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางดีแคปหน้าจอไว้นะครับ เรียกเอาหกตัวแดงๆก็สามารถจับเองได้เนาะ
ครับครับ
อืมให้โชคประมาณได้นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าผลงานชุดร่วมดีชุดนี้ก็สิปรับปรุงให้ได้การเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เอาสำหรับพอลี่ขอบคุณหลายๆให้โชคให้มาทุกคนทุกคนสำหรับในทางพอลี่เด้อนะครับ อืม
ครับผม